กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมคนเดิม กับเกม mahjong ways สอง ค่ายพีจีซอฟนะ วันนี้พกทุนมาห้าสิบบาท เป็นทุนน้อย จะมาปั่นกันได้เบ็ด บาทดิสามบาท ที่สามบาทนี่นะไป อันนี้ มา มาแล้ว ตอนนี้ยังไงต่อ มา ว้า อุ้ยวาย อุ้ยจังหวะนี้อือหือ อือหือ อือหือ เงินรางวัลก้อนโต เจ็ดสิบบาท มาจัด มาว่ะ มาเฉยไปต่อทุกคน หืมวาย วันนี้ ช่องสาม อือหือ วันนี้ ยังไงต่อโอ้ มาอีกแล้วหกสิบสามบาท มาว่ะ มาจองมาว่ะ <laughs> วันนี้ มาแล้วว่ะ กำไร ผมว่ามาห้าสิบบาทนะตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทละ ขอเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกัน เบ็ดสัก ห้าบาท ไป ตอนนี้ไงต่อ มาต่อ มาโอ้ดอกนี้ล่ะกี่บาทสองบาท มาวะมาวะ จุ๋งจุ๋งว่ะเกมมันบอกว่าจุ๋งจุ๋ง โหห้าสิบเก้าบาท ไปต่อ เฮ้ยมาดีว่ะวันนี้ ก็เอาเราจะพูดเลยมาไหม scatter มาไหม ดอกนี้ เปลี่ยนห้าบาทนะมามาว่ะวู้ โห ของจริงทุกคนโอ้โหสี่ตัว สิบสองหมุนมาดิ เบ็ดห้าบาทนะ โอ้โห มา มาโอ้โหเข้าหน่อยโหลเข้าแล้วจังหวะนี้ยังไง ยี่สิบสี่บาทจังหวะนี้ยังไงต่อ โอ้วาย อืมไม่ได้ใช้ มาเหลือเก้าหมุนนะ มาโอ้เหลือเจ็ด มาจังหวะนี้หก ยังไงต่อโอ้ ขอหนักๆหน่อยเพื่อนเบ็ดห้าบาทนะ ขอหนักๆหน่อย วันนี้โอ้โหห้าสิบบาทมาอุ้ยดอกนี้ไว้ อุ้ยแตกไงเปล่าฮัลโหล อืมอีกสองตัวน่าจะเข้ามาอีกตัวหนึ่ง มาหน่อยเพื่อนเอาหนักๆอืม โอ้เต็มจอร้อยแปดสิบแปดบาทโอ้โหเราเมื่อกี้แทบช็อกยังไงต่อคูณสิบแล้วโอ้โหเข้าแตกในโอ้โหจังหวะนี้ทุกคน ตรงนี้สองร้อยยี่สิบห้าไม่เท่าไหร่เข้าข้างในอีกดิ โอ้โห สุดยอดจัดวันนี้โอ้โหเพิ่มมาเป็นสิบห้าหมุนโอ้โหแปะจุยละ เบ็ดห้าบาท มาต่อ วายมาอย่างนี้ยังไง ช่องแถวห้ามาดิโอ้โหถ้าแถวเปิดห้านะ มันจะเปิด ตรงทองเนี่ยนะทุกคน เดี๋ยวถ้ามันแตกมันจะกลายเป็นวายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้เราต้องหาตัวมาเชื่อมนะนี่แบบนี้แหละเนี่ย เนี่ยโอ้โหดีจัดวันนี้ mahjong ways แม่งโคตรเฟี้ยว ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเฮ้ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทพูดผิด เปิดไปหมดละตกใจเฮ้ยมันเข้าดีจัดเลยทุกคน โอ้มาต่อ วันนี้วายดอกนี้ยังไงโอ้โหร้อยยี่สิบบาท มาต่อวายดอกนี้ร้อยแปดสิบบาทโอ้เป็นวายอีกโอ้โหต้องร้อยสี่สิบ โอ้จะบ้าเกินไปแล้วนะโอ้ จุย โอ้ จังหวะนี้ยังไง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามบาท แตกโคตรดีเหลือสิบหมุนนะทุกคน โอ้ยจบนี่ผมถอละโอ้ยไปแน่ โอ้โคตรดี ทุนห้าสิบบาท โอ้โหดีเกิน มาต่อโอ้วายไม่ได้ดอกนี้ไม่ได้ใช้ มา มาอีก โอ้โห ไปต่อแล้วยังไงต่อ ยังไงอือถ้าดอกนี้มานะทุกคนช่องแรกไอ้สามช่องแรกมานะเมื่อกี้ โอ้ไผ่ ยังไง ยังไง อืมไม่มีตัวภาษาญี่ปุ่นนะ ไป อืมสามดอกนี้ยังไง หกสิบสองบาท อีกสองหมุนนะทุกคนมา โอ้โหมาต่อดิ น่าจะไม่มานะ โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาท ทุกคน เข้าเฉยเบ็ดห้าบาท เขาจะถอนดีไหม แต่สไตล์ผมแค่นี้ยังไม่พอหรอก ไปต่อ เบ็ดสี่สิบไป มาคนนี้ผมจะปั่นทุกคนดูนะ ก็ใครอยากเล่นเว็บเดียวผมนะ เดี๋ยวปัก หมุดไปที่ใต้คอมเมนต์ หรือใครมีสูตรไหน หรือเกมไหนเบ็ดเท่าไหร่อยากให้ผมเล่นก็ บอกผมมาได้นะ ผมไว้ผมมาเล่นให้ดู อ้าว จะเข้าอีกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไอ้พนุ่ม อ้าว เฮ้ย เอาสี่ตัว เพิ่มเบ็ดปุ๊บแม่งเข้าต่อปั๊บ ไอ้บ้า เบ็ดสี่สิบโอ้โห ดอกนี้มา ห้าดอกนี้ต่ออีก สอง โอ้โห ดอกนี้ต่อ ยังไง เป็นห้า สองอีก อืม แปดร้อยสามสิบหก มาว่ะ มาจัดคน ไป มา โอ้ยงี้ โอ้ยี่สิบสี่บาท วายต่อ เป็นวายยังไง สองร้อยแปดสิบแปด ตรงนี้เจ็ดสิบสองบาท ยังไงต่อ โอ้โห มียันตัวนี้นะ ยันน่าจะตัวแพงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มา มาต่อ ยังไง โอ้ย ดอกนี้เจ็ดร้อยสามสิบหก ไปต่อ ดอกนี้ร้อยยี่สิบบาท หืม โคตรดี หนึ่งพันสิบสองบาท มาว่ะ โอ้โห วันนี้ โคตรแจ๋ว ไปต่อ ไปพูดทำทำเพลง ไปต่อ อือหือ มาอีก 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 โอ้ มาหน่อย โอ้ มาแล้วจังหวะนี้ยังไง โอ้โห ได้อยู่ ดอกนี้สองพัน โอ้โห โอ้โห เจ็ดพัน โอ้ แม่เจ้าโว้ย โอ้ แตกมือเลยทุกคน โห ทุนห้าสิบบาท โอ้โห วันนี้โคตรดี โห แตกมือนะทุกคน ก็ ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวผมนะ ผมจะปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ตั้งแต่ดีจัด วันนี้ ไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่อะ ผมคงไปแล้ว ไม่รอแล้ว ไปใช้เงินกันดีกว่าทุกคน เฮงๆกันด้วยนะครับ